สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นที่น่าสนใจมากๆนะครับ เรื่องการสอบสัญชาติเกาหลี คือมองเผินๆ มันก็เหมือนเรื่องภาษา เรื่องประวัติศาสตร์ทั่วไปใช่ไหมครับ แต่จริงๆ เออ มันมีความหมายที่ลึกกว่านั้น
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่สอบท่องจำ
ครับ เราได้ข้อมูลเชิงลึกบางส่วนมาจากข้อเขียนชื่อ จิตวิญญาณแห่งพลเมืองเกาหลี เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะชวนคุย ชวนสำรวจกันว่า ข้อสอบนี้เนี่ยมันสะท้อนค่านิยมหลักๆของสังคมเกาหลีได้ยังไงบ้าง แล้ว เออ นิยามความเป็นพลเมืองของเขาเนี่ย มันเป็นแบบไหนกันแน่
อืม ประเด็นนี้สำคัญนะคะ
ที่ผมว่าน่าสนใจมากคือ เหมือนหัวใจของการสอบจริง ๆ มันไม่ใช่แค่ข้อมูลเป๊ะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่ข้อเท็จจริง
ๆแต่มันคือการทำความเข้าใจสิ่งที่เขาเรียกว่า จิตวิญญาณของความเป็นเกาหลีนี่แหละ
ถูกต้องเลยค่ะ แม้ข้อสอบมันจะมีหลายส่วนนะคะ แต่ส่วนที่เอ่อสะท้อนแก่นแท้จริง ๆ เลยเนี่ยก็คือเรื่องระบบคุณค่าพื้นฐาน กับอีกเรื่องคือความเป็นพลเมืองที่ดี อันนี้เป็นเหมือนรากฐานความคิดเขาเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นพอพูดถึงระบบคุณค่าพื้นฐานนี่ อะไรคือสิ่งที่ข้อเขียนนี้ชี้ให้เห็นเป็นพิเศษครับ
หลักๆ ที่เขาพูดถึงนะคะ ก็มีความขยันหมั่นเพียร อันนี้เราคงคุ้นๆกันอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องความเคารพผู้อาวุโส การให้ความสำคัญกับการอยู่ร่วมกันในสังคมแบบต้องมีระเบียบวินัย และที่สำคัญมากๆอีกอย่างคือแนวคิดเรื่องการเสียสละเพื่อส่วนรวมค่ะ เขาถือว่าเป็นคุณสมบัติที่แบบพลเมืองที่ดีควรจะมี
โอ้โห ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าเอ่อการเตรียมตัวสอบส่วนนี้ มันไม่ใช่แค่การอ่านหนังสือแล้วนะครับ มันเหมือนเป็นการกระตุ้นให้คนถามตัวเองเลยว่า เออ เราพร้อมจะอยู่ในกรอบคิดแบบนี้ไหม พร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งของสังคมแบบนี้จริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ มันลึกกว่าแค่เรื่องภาษาหรือว่าข้อกฎหมายไปอีก
มันคือการปรับจูนเข้ากับวัฒนธรรม วิธีคิดจิตวิญญาณของเขาเลย
ถูกต้องค่ะ
แล้วค่านิยมพวกนี้มันเชื่อมโยงกับเรื่องสิทธิและหน้าที่ของพลเมืองยังไงบ้างครับ มีพูดถึงในข้อเขียนไหมครับ
มีค่ะ เชื่อมกันชัดเจนเลยในส่วนที่ว่าด้วยสิทธิและหน้าที่นะคะ ก็จะยกตัวอย่างสิทธิที่ประชาชนได้รับ อย่างเช่นสิทธิเรื่องการศึกษา หรือการเข้าถึงสวัสดิการต่างๆ แล้วก็การมีส่วนร่วมทางการเมือง การเลือกตั้งอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันนะคะ เขาก็เน้นมากๆเรื่องหน้าที่ความรับผิดชอบที่ต้องมาคู่กัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อการเสียภาษี อันนี้พื้นฐานเลย การเคารพแล้วก็ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด แล้วก็การมีจิตสำนึกต่อส่วนรวมอยู่เสมอค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าความเป็นพลเมืองในมุมมองเกาหลีจากข้อเขียนนี้คือ มันต้อง active เป็นความสัมพันธ์สองทางระหว่างรัฐกับคน ไม่ใช่แค่รับสิทธิอย่างเดียว
ใช่ค่ะ ต้องมีความรับผิดชอบด้วย
ครับผม แล้วอีกประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องประวัติศาสตร์สมัยใหม่ ดูเหมือนจะมีบทบาทสำคัญมากเลยในการหล่อหลอมสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา
ใช่เลยค่ะ อันนี้สำคัญมาก ในข้อเขียนส่วนที่พูดถึงประวัติศาสตร์สมัยใหม่นะคะ ตั้งแต่แบบการต่อสู้เพื่อปลดแอกจากอาณานิคม แล้วก็มาถึงยุคหลังสงครามที่มีการพัฒนาเศรษฐกิจแบบก้าวกระโดด เนื้อหาส่วนนี้มันฉายภาพให้เราเห็นเลยว่า เออ คนเกาหลีเขาผ่านความยากลำบาก การดิ้นรนการเสียสละอะไรมาบ้าง
ครับ
ประสบการณ์ร่วมทางประวัติศาสตร์พวกนี้แหละค่ะ ที่เป็นเหมือนตัวเชื่อมสำคัญเลย มันทำให้เกิดความรู้สึกรักชาติ ความภูมิใจในความเป็นเกาหลีที่เข้มข้นมากที่เราเห็นกัน อธิบายได้เลยว่าทำไม แบบความรู้สึกชาตินิยมถึงได้หยั่งรากลึกในสังคมเขาขนาดนั้น
อืม จริงด้วยครับ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้เรื่องพวกนี้ในข้อสอบ มันก็เลยไม่ใช่แค่การท่องจำเพื่อไปสอบให้ผ่าน แต่มันเหมือนกับการทำความเข้าใจเอ่อโครงสร้างหรือระบบปฏิบัติการเบื้องหลังของสังคมเกาหลีเลย ว่าอะไรทำให้ประเทศนี้เขาขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้เร็ว มีระเบียบวินัยแล้วก็ดูเข้มแข็ง
ใช่ค่ะ เสริมอีกนิดก็คือมันเหมือนเป็นการเตรียมความพร้อม ทางความคิดทางจิตใจ เพื่อที่จะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเขาจริง ๆ ไม่ใช่แค่ตามกฎหมายแต่คือในวิถีชีวิตในจิตวิญญาณเลยค่ะ
ชัดเจนเลยครับ สรุปก็คือการสอบสัญชาติเกาหลีที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย มันเป็นเหมือนประตูสำคัญเลยนะครับ ที่จะเปิดให้เราเข้าไปทำความเข้าใจค่านิยมหลักๆ ความรับผิดชอบที่พลเมืองต้องมี แล้วก็รากฐานทางประวัติศาสตร์ที่มันหล่อหลอมสังคมเกาหลีขึ้นมา
ค่ะ แล้วก็มีประเด็นที่น่าคิดต่อนะคะ จากการที่ข้อเขียนเน้นย้ำถึงเหตุผลเบื้องหลังว่าทำไมค่านิยมอย่างความขยัน ระเบียบวินัย การเสียสละถึงสำคัญนักหนา มันก็อาจจะทำให้เราลองตั้งคำถามต่อได้ว่า เออ ในโลกปัจจุบันที่มันเปลี่ยนไปเร็วมาก ทั้งในเกาหลีเองและทั่วโลก ค่านิยมเฉพาะพวกนี้ที่มันเกิดจากประสบการณ์ทางประวัติศาสตร์ของเขาเนี่ย มันจะยังคงมีอิทธิพลเหมือนเดิมไหม หรือมันจะปรับเปลี่ยนไปยังไงบ้าง ในการกำหนดทิศทางของเกาหลีต่อไปในอนาคต อันนี้น่าสนใจค่ะ